สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ แม้ว่าในกีฬาโอลิมปิกเกมครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ นักแบดมินตันคู่ผสมไทยอย่างน้องบาสเดชาพล พัววรานุเคราะห์และน้องปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย จะไปไม่ถึงฝั่งฝันกับการคว้าเหรียญรางวัล แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยนะครับก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการแบดมินตันไทยเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา กับการคว้าแชมป์3รายการใหญ่ที่บ้านเราเป็นเจ้าภาพนะครับและเขาทั้งคู่นั้นก็ยังคงเป็นนักกีฬาความหวังของแฟนแบดมินตันไทย อีกหลายรายการหลังจากนี้เลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปลายปีนี้จะมีรายการใหญ่มากมายที่ให้น้องทั้งคู่นั้น ไปแข่งขันนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะสร้างความสำเร็จให้กับแฟนแบดมินตันไทยอีกนะครับ และในวันนี้นะครับเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งเลยทีเดียวที่ผมนั้นจะมีโอกาสพูดคุยกับเขาทั้งคู่ ไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับ เดชาพล พัววรานุเคราะห์และทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยครับ ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ผมก็อยู่กับน้องบาสและน้องปอป้อแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งคู่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับผม มีการเตรียมตัวซ้อมยังไงบ้างครับช่วงนี้
ค่ะก็ซ้อมปกติค่ะช่วงนี้ก็ช่วงเตรียมร่างกายค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องออกไปแข่งยาว3 เดือนกว่าๆก็ต้องทำร่างกายให้พร้อมค่ะ
ฮะ ถามบาสนิดนึงนะฮะช่วงนี้โปรแกรมซ้อมเป็นไงบ้างครับผม
ครับก็ตอนนี้เป็นอยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกายเพราะว่าหลังจากที่เราเพิ่งกลับมาจากแข่งแล้วเราต้องกักตัวไป14วันครับตอนนี้ก็พยายามเร่งทำร่างกายให้กลับมา100%ให้เร็วที่สุดครับเพื่อที่จะไปแข่งต่อประมาณ9รายการที่เหลืออยู่ครับ
ครับ น้องปอป้อครับมองว่าการไปแข่งยาวๆถึง9รายการในระยะเวลา3เดือนเนี่ยฮะคือมันเป็นโปรแกรมที่ ทรหดไหมครับ
ก็ถือว่าหนักมากค่ะเพราะว่าเนื่องด้วยมันเรากลับมาประเทศไทยไม่ได้เราต้องไปอยู่ที่นู่นการซ้อมมันอาจจะได้ไม่เต็มที่เท่าเราอยู่ไทยอยู่แล้วเราก็ต้องพยายามทำไงก็ได้ให้มันดีต่อเนื่องหรือว่ามันไม่ drop เกินไปอะค่ะ
ฮะ น้องบาสล่ะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะฮะ การต้องแข่งขันถึง9รายการเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าคงไม่เคยเจอมาก่อนนะฮะได้มีการเตรียมตัวส่วนตัวของตัวเองเนี่ยยังไงบ้าง
ครับก็ถ้าถามว่า9รายการนี้ก็เราก็ไม่เคยแข่งเหมือนกันมากสุดอาจจะแค่ประมาณ3-4แมตช์ ก็เราก็จะเตรียมตัว
ครับ
พยายาม ให้มากกว่า100%ที่เรามีอยู่พยายามไป120เพื่อที่จะไปแข่งมันจะได้ค่อยๆ drop ช้าลงจะได้มีเหมือนมีมากกว่าคนอื่นพยายาม พยายามทำร่างกายให้ดีไว้ตลอดเวลาแล้วก็ไปนู่นถ้ามันสามารถเติมได้ก็เติมครับเพราะเราก็มีนักวิทยาศาสตร์การกีฬาไปอยู่แล้วครับ
ครับ น้องปอป้อครับจากการที่น้องเมย์เนี่ยเขาถอนตัวจากการแข่งขันสุดทีละมานคัพด้วยแล้วก็อูเบอร์คัพด้วยเนี่ยนะครับมันมีผลต่อทีมมากน้อยแค่ไหนครับผม
ก็อาจจะมีผลประมาณนึงค่ะแต่ก็เราก็มีหญิงเดี่ยวของเราอีกหลายคนนะคะเราก็มั่นใจในทีมเราดีกว่าค่ะ
อืมฮะ ผมขอย้อนกลับไปที่การแข่งขัน3รายการใหญ่ที่บ้านเราเป็นเจ้าภาพเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้อย่าง top form เลยทีเดียว นะ แฟนขนไก่เขาก็ฝากถามมาว่ามีโอกาสอีกไหมครับที่ทั้งคู่จะทำผลงานได้ กระฉูดแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับในการแข่งขัน ในช่วงท้ายปีนี้ครับผมถามน้องบาสฮะ
ครับก็ผลงานมันขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นของเราในแมตช์ในวันนั้นนะครับก็ เราก็พยายามที่จะคว้าแชมป์ให้ได้ในทุกแมตช์ที่ลงการแข่งขันอยู่แล้วเราจะ พยายามหาจุดอ่อนหรือว่าจุดที่เรายังไม่ค่อยดีพยายามกลับมาทำให้ดี ให้มากที่สุดครับเพื่อที่จะคว้าแชมป์ทุกรายการให้ได้
ครับ โอ้จะว่าไปในช่วงท้ายปีเนี่ยคือรายการใหญ่เยอะเหมือนกันนะฮะหนึ่งในนั้นก็มีชิงแชมป์โลกด้วยมีWorld Tour Final ด้วยนะครับน้องปอป้อครับ พี่ถามถึงชิงแชมป์โลกนิดนึงก็แล้วกันนะฮะ มีโอกาสมากแค่ไหนครับที่เราจะฝ่าฟันจนไปถึงการคว้าแชมป์โลกครับ
ค่ะก็ทุกแมตช์ทุกรายการเนี้ยค่ะมันก็มีโอกาสทุกทั้งหมดแหละค่ะถ้าพูดถึงชิงแชมป์โลกมันก็เราก็มีโอกาสค่ะแต่เราก็ทำเต็มที่ดีกว่าค่ะเพื่อ
อืม
ให้มันออกมาดีที่สุด
อืมฮะ อ่ะพี่ขอถามทั้งคู่ก็แล้วกันนะฮะเกี่ยวกับแมตช์ประทับใจนะฮะเอาทีละคนก็แล้วกันถามน้องบาสก่อนก็แล้วกันฮะ ที่ผ่านมาที่จับคู่กับปอป้อเนี่ยประทับใจการแข่งขันแมตช์ไหนมากที่สุดครับ
ก็คิดว่าเป็นแมตช์ชิงแชมป์โลกเนี่ยแหละครับปี 2019 ตอนนั้นได้เหรียญเงินครับ
อืม ตอนนั้นเนี่ยคือแพ้คู่จากจีนใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ครับเราชนะคู่จีนมือวางสองมาแต่เราไปแพ้มือวางหนึ่งในรอบชิงครับ
น้องปอป้อแล้วครับประทับใจการแข่งขันในแมตช์ไหนครับ ประทับใจมากที่สุด
ก็มีชิงแชมป์โลกที่บาคูแล้วก็อีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็น3แมตช์ที่ไทยนี่แหละค่ะ
อืม
ที่ได้แชมป์ทั้ง3แมตช์ค่ะ
ครับ พี่ขอถามเกี่ยวกับเรื่องราวของความมีน้ำใจในกีฬาแล้วก็ในเรื่องของสปิริตนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับซึ่งทั้งคู่ก็ได้รับการยกย่องให้เป็นนักแบดมินตันที่โดดเด่นในเรื่องของสปิริตแล้วก็น้ำใจในกีฬาอยู่แล้วนะครับอยากจะให้ทั้งคู่พูดถึงในเรื่องนี้นิดหนึ่งก็แล้วกันครับเริ่มที่ปอป้อก่อนก็แล้วกัน
ค่ะก็สำหรับป้อก็ เวลาเราแข่งขันกันกับเพื่อนๆทุกชาติเนี้ยค่ะเราก็เต็มที่กันอยู่แล้วแต่เวลาเราอยู่นอกสนามก็มีไปกินข้าวด้วยกันบ้างหรือไปเดินด้วยกันหรือบางทีเราสามารถ ฝากซื้อของจากประเทศนั้นๆได้ถ้าเราแบบอยากได้จากเขาอย่างเงี้ยเขาก็เอามาให้เราได้เนี่ย
ครับ น้องบาสล่ะครับได้ประทับใจอะไรบ้างครับเกี่ยวกับในเรื่องของสปิริตแล้วก็ความมีน้ำใจในกีฬาครับผม
ก็เหมือนกับที่พี่ป้อพูดนี่แหละครับเหมือนกับว่าในสนามไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกันขนาดไหนยังไงก็ต้องสู้กันแทบตายครับพอมานอกสนามพอจบเกมยังไงเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้เหมือนเดิมครับผม
อืม
ก็เห็นหลายๆคู่ครับที่เป็นแบบนี้
อืมครับผม อ่ะก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันนอกคอร์ตนะฮะแต่ว่าในคอร์ตก็ทำหน้าที่ของตัวเองกันอย่างเต็มที่ว่างั้นเถอะนะฮะ อ่ะในช่วงท้ายนะครับอยากจะฝากอะไรถึงแฟนแบดมินตันบ้างนะครับที่คอยเชียร์ทั้งน้องบาสและน้องปอป้อแล้วก็จะฝากอะไรถึงแฟนแบดมินตันที่จะเชียร์เราใน9รายการหลังจากนี้ครับผมอ่ะเริ่มจากน้องบาสก่อนกันแล้วกัน
ครับก็อยากจะขอบคุณนะครับแฟนๆกีฬาทุกคนนะครับที่คอยติดตามและคอยให้กำลังใจเรามาตลอดที่ผ่านมานะครับก็ หลังจากนี้เราจะพยายามทำผลงานให้ดีขึ้นพยายามจะประสบความสำเร็จในรายการต่างๆแล้วก็นำความสุขมาให้คนไทยให้ได้ครับผมจะพยายามให้เต็มที่ครับ
ครับน้องปอป้อครับ
ค่ะก็ฝากแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะก็ส่งกำลังใจให้เราด้วยก็ มีแมตช์ต่างๆอีกหลายแมตช์ค่ะเราก็จะทำให้เต็มที่ให้มันดีที่สุดแล้วกันค่ะ
ครับอ่ะก็ขอให้ทั้งคู่ประสบความสำเร็จแล้วก็ ไล่ล่าความสำเร็จมาฝากแฟนกีฬาชาวไทยอย่างต่อเนื่องอีกหลายๆรายการนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากที่สละเวลามาพูดคุยกับรายการของเรานะครับขอให้ทั้งคู่โชคดีกับการแข่งขันนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ